ห้าสัญญานะคะที่จะบอกว่าชาตินี้นะคะ คุณไม่มีวันรวยค่ะ อันแรกเลยนะคะก็คือการทำงานหนักค่ะ แต่ว่าคุณนะคะไม่ได้ทำงานอย่างชาญฉลาดนั่นเองค่ะ และข้อที่สองนะคะก็คือว่าคุณนะคะอยู่ใน comfort zone ของตัวเองค่ะ ไม่กล้าที่จะออกมาเรียนรู้ไม่กล้าทำสิ่งใหม่ ๆ ค่ะ และข้อที่สามนะคะก็คือว่าคุณเนี่ยใช้จ่ายแบบไม่ยั้งคิดใช้จ่ายเกินตัวค่ะ หลายคนเป็นนะคะ เวลามีได้เงินมานะคะก็เอาไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพื่ออวดนะคะ สิ่งของกับผู้อื่นนะคะ แบบนี้ไม่โอเคเลยค่ะ และข้อที่สี่นะคะก็คือว่าคุณนะคะทำงานเพื่อตามความฝันของคนอื่นอย่างเดียวค่ะ ไม่กล้าที่จะลงมือทำตามความฝันของตัวเองนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะก็คือการไม่ยอมลงทุนนั่นเองค่ะ ไม่ยอมลงทุนในที่นี้คือไม่ยอมลงทุนในความรู้นะคะ เอาเงินไปลงทุนอะไรไม่รู้ค่ะ ลงทุนในเรื่องที่เราไม่รู้ ลงทุนตามกระแสหรืออะไรก็แล้วแต่อันเนี้ยครูว่ามันเสี่ยงมากๆเลยนะคะ กับการที่จะทำให้เงินของเรานะคะ หมดไปได้ค่ะ และนี่ก็คือเป็น ห้า สัญญานะคะ ใครมีนะต้องระวังตัวไว้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะครูไปก่อนนะคะ ถ้าสนใจอาหารสมอง สอง นาทีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครูได้ที่เพจ Passion to Win นะคะ